เอาเพลงออกไปก่อน เดี๋ยวจะลองคันนี้บ้างนะครับกับคูโบต้า บี วัน สิบสี่แรงอ่า บี วัน สิบสี่ สิบสี่แรงแหละ สองเพลาครับสามสูบครับพร้อมโรตารี่เหมือนกันแต่เรามาลองโปรคันคันนี้มาเอ๊ะ อันนี้ก็นิ่มๆเลย โอ้ปกติ หมุนซ้ายหมุนขวา พลิกมาด้านนี้โอเคอ่ะ ตามนั้นพี่ดีพี่ ตามนั้น ครับ กับคูโบต้า บี วัน สิบสี่ แปดหมื่นเก้าพร้อมส่งฟรีสองร้อยโลเหมือนกันพี่ ตามนั้นนะ รถเดิมๆมาเลยพี่ เดิมๆแล้วสีสวยนะ ออกแดดแล้วสีสวย สีสวยนะ มีช่วงนี้ซีดหน่อย ช่วงนี้เข้มหน่อยแต่ว่าสีสวยนะ เนื้อเนื้อตัวดีนะ สีสวยเลยนะ มีโรตารี่ที่ว่าผมไม่ได้คัดเอาอีที่ไข่ข้าวออกเนาะ ก็จะคัดแต่ตัวรถ ครับ ลงดีครับปกติยางดีมีหน้าก็แตกนิดหน่อย หน้าแตกรายงานนิดหน่อย ครับ แปดหมื่นเก้าพร้อมส่งฟรีสองร้อยโลครับใครหาเข้าร่องมันร่องอ้อยนะครับ จะแปลงหน้าตัดหญ้าหลังดันหน้า ดันหน้า หางตัดหญ้าบอกแปลงได้ทำให้หมดแล้วแต่ปัจจัยของพี่เลย นะทำได้หมด แต่ถ้าเอาไปทั้งชุดแบบนี้พร้อมโรตารี่ แปดหมื่นเก้าพร้อมส่งฟรีสองร้อยโลตามนั้นครับ ครับสวยๆแบบนี้เลยครับ แบบนี้เลย นี่เลย ชอบแบบไหนสอบถามได้ครับ สอบถามได้ชอบแบบไหนสอบถามได้ครับ จะให้ติดดันหน้า หางตัดหญ้า บอกแปลงแขนบอกครับพี่ ตามปัจจัยเลยแต่ว่าเดี๋ยวเราหาราคาลูกคุ้มๆให้ เอาเพขับวนที่ลูกคันนี้ก็นิ่มตามสู้เหมือนกัน มันจะนิ่มกว่าคัน บี พันสี่หน่อย เพราะเป็นรุ่นใหม่กว่า นิ่มนวลกว่า สิบสี่แรงครับสวยครับเหมือนกัน ครับ เท่ากันก็ บี พันสี่นะครับเท่ากันเลย นี่เท่ากันแต่รูปทรงไม่เหมือนกันเท่านั้นเอง รูปทรงสมัยใหม่กว่า ถังน้ำมันอยู่ข้างหลัง กว่าถังน้ำมันอยู่ข้างหน้าครับ แล้วแต่นะครับถ้าเอาตัวใหม่หน่อยก็ เอาไป นี่เพราะว่าเกียร์มันอยู่ข้างรุ่นใหม่ นะก็จะอยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพัน บาท ส่วนตัวนี้ ก็อยู่ที่ แปดหมื่นสามพัน บาทนะเครื่องสามสูบทั้งสองคันโรตารี่เมตรยี่สิบทั้งสองคันนะแล้วแต่คนจะชอบแบบไหน ตามนั้นครับพี่ฝากไว้ด้วยครับศูนย์ เก้า ห้า เก้า หก ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ แปดนะครับเดี๋ยวมีคลิปสองตัวนี้มาให้ดูนะครับสำหรับวันนี้ก็คือตัว บี พันสี่ ขับโฟทดลองชนดูนะครับแล้วก็ตัว บี วัน ก็ฝากไว้สองคันนี้ครับครับรถไม่เยอะครับรถเราไม่มีเยอะแต่ว่า รอรถราคาที่ขายให้ลูกค้าแล้ว ราคาเบาๆ ตามนั้นครับผมขอบคุณครับ